สนับสนุนโดย KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัดมหาชนเราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการสวนสัตว์ขอนแก่น,ว,นวิทยากรบทานทีเราลงโสดาสีครับนะครับถ้าหาว่าตอบตอบได้น้อตอบผูเนอะ ก็หัวข้อท like, ี่ผมบรรยายจะพยายามสรุปผมฟังที่เัาเยอะๆแล้วผมจะถามนะต่อมาที่จะเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่สําคัญนะคะเผยแพร่ไปยังที่น้องประชาชนแล้วก็มีความจาเป็นที่จะต้องมีการปรับตัวเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาศักยภาพเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ให้มีทักษะด้านการประชาสัมพันธ์การรู้เท่าทันสื่อและก็สามารถขยายผลการประชาสัมพันธ์ไปยังประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันที่29มีน 6, 60, าคม2568ที่ผ่านมานะคะก็พบว่าการสื่อสารในภาวะวิกฤตเป็นปัจจัยสําคัญที่จะต้องสร้างภูมริรู้และทักษะให้เกิดภขายการประชาสัมพันธ์เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องและเป็นการป้องกันการหลงเชื่อข่าวปลอมหรือข้อมูลข่าวสารที่ผูกปิดเงือนแก่ประชาชนงานประชาสัมพันธ์ สีภาพการสื่อสารของเครือข่ายในยุคพิจิทัลระดับจังหวัดภายใต้โครงการพัฒนาสัพยภาพเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ก้าวทางสื่อใหม่จังหวัดเลยทันนี้ก็ก็มีสื่อสารสื่อสารในเรื่องของเนี่ยเวลาเขาเป็นไหนมอเดงมอจังหวัดเลยนะครับสวนผลไม้จังหวัดเลยอะไรเงี้ยนะครับดีนอกจารูดูว่า การสื่อสารที่ออกไปถ้าออกไปบแบบลักษณะที่พูดเมื่กี้เนี่ยจำปเดียวได้เน,นี่ยเนี่ยวัน,นี้สตอร่คนเนียนะครับร้อยคนเนี่ยลองลองส่งอะไรส่งอินสตากแกรมส่งอะไรคนเดียวและเรื่องเดียวสำหรับเนี่ยคน,นยแีกอีก,อ,ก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 อีกอกอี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 ปอีกอกโปกอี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 กอกอีกอออ ทุกคนครับช่วงเช้าเอ้ไม่ใช่ช่วงเช้าช่วงบ่ยงายที่ผ่านมาเราก็ได้ฝึกการปรบมือไปแล้วการปรบมือมีหลายระดับเนาะมีตั้งแต่อูกบาลมีประถมแล้วก็มีมัธยมช่วงนี้ก่อนที่เราจะไปตัดต่อคลิปสั้นกันเดี๋ยวจะขออนุญาตพาทุกคนมาฝึกภาษาสัมผัสเปิดการรับรู้ด้วยตนเองก่อนทุกคนครับเอามือขึ้นมาสองข้างมือชี้ ด, <pack ador> ดูชี้นะขึ้นมาสองข้างชี้ไปที่ตานี้ตาหูจมูกปากตาหูจมูกถัดไปเอาใหม่นะสามสิตาจมูกปากตาเร็วๆนะลองดูนะตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาลดนะลองอีกหน่อย มูกปากตามุจมูกปากตามุจมูกปากตา,กา,กตาแก้วทุกคนเอามือพอบไหนมาแก้วกระลาพับนะแก้วกะลาขันกะลาพับใช่ไหมขันโป่ก็แจกนะครัโป่งเป่าลูปโป่งโป่งฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดเช้าเด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็เด เด็ดเย็นเชนเคยดเด็ดเล่นเด็ดถ้าพร้อมแล้วสามสี่มาโ oh. อ้กาง่อย